สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนเทศบาลดอกเงินนะคะ โรงเรียนเทศบาลดอกเงินของเรา มีนักเรียนที่น่ารัก และคุณครูที่ใจดีอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจ ใกล้ๆโรงเรียนเทศบาลดอกเงินอีกด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดชมพูค่ะ วัดชมพูเป็นวัดที่ตั้งอยู่ใกล้โรงเรียนเทศบาลดอกเงินค่ะ ในวัดมีพระเจดีย์ชื่อพระเจดีย์ทองจังโก้ ซึ่งเปรียบเสมือนพระธาตุคู่แฝดของพระธาตุดอยสุเทพ ใครที่มาโรงเรียนเทศบาลดอกเงิน สามารถมาสักการะได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในวัดกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านหวาย ร้านหวายเป็นร้านขายสินค้าทั่วไป ไม่ว่าจะทำด้วยหวาย ขายพวกกระเป๋า หมวกตะกร้า และสินค้าอื่นๆค่ะ ผู้คนที่มาบริเวณโรงเรียนเทศบาลดอกเงิน สามารถมาแวะซื้อแวะชมได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมบรรยากาศในร้านค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดอุไซคำ วัดอุไซคำนั้นตั้งอยู่หลังโรงเรียนของเราค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถมานมัสการพระสิงห์หยกได้ค่ะ ซึ่งภายในวัดนั้นมีต้นไม้เยอะแยะมากมาย บรรยากาศก็เงียบสงบด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศในวัดกันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านแหนมป้าย่อม ร้านแหนมป้าย่อมเป็นร้านขายแหนมตามไซส์ตามราคา มีขนาดเล็กขนาดใหญ่ ใครที่ผ่านหลังโรงเรียนเทศบาลดอกเงิน สามารถแวะมาซื้อเป็นของฝากได้นะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ประตูท่าแพ ที่ประตูท่าแพมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปภาพและเดินเล่น ซึ่งมีฝูงนกพิราบบินผ่านไปมาเพื่อให้ได้ภาพที่สวยงาม ไปชมบรรยากาศที่ประตูท่าแพกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสถานที่พวกหนูพาไปชม สนุกกันมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ใครที่ผ่านมาแถวๆโรงเรียนเทศบาลดอกเงิน สามารถแวะซื้อ แวะชม หรือสามารถนำไปเป็นของขวัญได้ด้วยนะคะ ชุมนุมหนูน้อยนักรีวิวโรงเรียนเทศบาลดอกเงินติดตามพวกหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ